ตรงนั้นคนละสอง เขาไปเรียกสาม เดี๋ยวสีดำฉันถือ สวยอยู่
ดอกเจ็ดดอก
อ่า
ได้นะรับมา เจ็ด อันไหนว่าจะมาเนาะ
สวยนะพี่สวย
เงียบเนาะกันไหนกันนี่ บ้านเราก็คือ ตลาดกันหมดทุกอย่างเนาะบ้าน บ้านอะไรนะจักจัก
ประจักษ์
ประจักษ์
บ้านประจักษ์ อยู่อำเภอไทรน้อย หมายที่อยู่ของไอ้บุ๊กใหม่
บ้านประจักษ์ สีก็ดี เหมาะโตเลยหามานานแล้วจะใส่ผมดีกว่า แต่ก็ผมใส่อะไร
ใครยิ่งใครกิน ดับปี้
โอ้โห โอ้โห